สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามา ดูงานลูกค้าครับ ที่ลพบุรี ไปชมบรรยากาศนะครับ บ้านหลังนี้ครับ
ในบ้านเจ้าเด้อ
บ้านคนนะไม่ใช่บ้าน
เอาหนึ่งไหม
เดี๋ยวให้ดูรอบๆบ้านนะครับ
เท่าไหร่นะข้างฝาเท่าไหร่
เราจะขัดลงสีใหม่
17,000ครับ
ขัดทำสีใหม่นะครับ
เอาข้างฝานะ
มาดูบ้านลูกค้าอีกหลังหนึ่ง
ห้าเลย
25,000เอามานี่ครับ กระจกให้
มันต้องปิดซี
อีก6 วัน
แล้วดูภายในบ้าน
กระจก เราต้องติดไล่ติดเซฟ
ทำไม่ติดไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นครัวนะครับ
ถ้าไม่ติดมันก็หากระจกเราทำความสะอาดไม่ได้
ต่อให้ฝีมือแค่ไหนก็โดน
ครัวน่าจะขัดพื้นหมดเลยขัดพื้นทำสีใหม่ลงสีใหม่เลยครับ
มันยาก ต้องไล่ติดไล่
เท่าไหร่นะข้างในด้วย
ผนังพื้น ไม้ทางหลังครับ บ้านไม้ทางหลัง
ไอเสียงจะได้ซื้อนั่นเด่น ขาเจ็บ
มันยังไม่เห็นผลงานด้วยนะมันก็
กันกระจก
จากกังขาอยู่
นี่
เนียนไม่เนียนเก็บ
ภายในห้องครับ
รับประกันได้เลยค่ะ
กิ๊กไม่กิ๊ก เก็บกิ๊กไม่กิ๊กเนี่ย ก็ต้องดู
สั่น ถือสีถ้าผืนเลย
เลย
บ่ต้องซื้อเพิ่ม เพราะว่าบางทีเราซื้อสีเปลือกไม่ได้บางทีใจลูกค้าเขาซื้อ
เขาก็
เขาเอาสีทำสีด้านหมดอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้มาดูผลงานขัด
แต่ที่เขา
ค่ะมัน
กับลงสี
ก็มี
เปลี่ยนหมด
นะครับ
ถ้าสมมุติว่าหน้างานสีลูกค้าเปลี่ยนใจว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับ
อยากทำ
ซื้อมาแล้ว
ติดตามเพจนะครับโอเล่บาเก้ครับ
ก็
ไม่ชัวร์
ใช่ค่ะใช่บางทีเขา
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่ได้
สวัสดีครับขอบคุณ
เฉย
โอ้ถ้าสมมุติว่าหากันถ้ามาซื้อมารอบ
ครับ